สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้มาพร้อมกีตาร์นะคะ ก็จะมา cover เพลง เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่บังเอิญมากๆที่ไปเจอนะคะ ก็เพลงที่มีชื่อว่าคิดถึงจริงๆ แต่ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพรหมลิขิตเลยที่ได้เจอเพลงนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ฟังแล้วรู้สึกว่าชอบมาก รู้สึกดีมาก คือฟังครั้งแรกก็รู้สึกเข้าใจถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แค่เนื้อแค่ชื่อเพลงก็รู้สึกแล้วว่าบางทีความคิดถึงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะบอกออกมาได้ง่ายๆเป็นคำพูด หรือบางครั้งก็ไม่สามารถบอกได้เลย ก็ลองฟังดูนะคะต้องขอขอบคุณคุณน้องนะคะที่ส่งเนื้อแล้วก็คอร์ดมาให้ตุลลองเล่น cover ดู ก็ลองท่อนสั้นๆแล้วกันนะคะ
ในค่ำคืนนี้ มีใครบ้างไหม ที่จะรับรู้ได้ถึงความเหงา มีดาวเป็นล้านแต่จะมีสักดวงบ้างหรือเปล่า ที่จะพาใจฉันไปถึงเธอ เธอจะรู้ไหมเธอจะรู้ไหม ว่ามีใครก็เป็นห่วง รู้ไหมเธอจะรู้ไหมว่าทั้งหัวใจ มันยังคิดถึงนะแต่เธอจะรู้ไหม กับช่วงเวลาที่ขาดหายเลยยังกลัวจะพูดไม่ได้ กับคำว่าคิดถึงยังพูดได้ไหม ใจที่คิดถึงแต่ไม่รู้จะพูดตอนไหน ว่ายังคิดถึงแต่เรื่องราววันนั้นที่มีเธอข้างกายคิดถึงจริงๆแต่ไม่รู้จะบอกยังไง
จบแล้วค่ะ ขอบคุณคุณน้องนะคะสำหรับเพลงเพราะๆดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นผลงาน cover ของตุนอีกหนึ่งเพลงค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ